โหพี่ป๊อปวันนี้พี่ใส่สูทด้วยเหรอไม่ได้เห็นพี่ใส่สูทมาตั้งนานแล้วอะหล่อมากๆเลยนะ เออว่าแต่พี่ดูผอมลงปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิพี่ป๊อปพี่ยังไม่ได้กินลืมไปเลยอะว่าพี่มองไม่เห็นหนูแล้วนี่นา ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น ฉันก็ตามแฟนกลับมาที่บ้าน ความรู้สึกตอนนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เขามองไม่เห็นฉัน และฉันก็ออกจากบ้านนี้ไม่ได้ ทำไมยังไม่กลับมาสักทีนะ นี่พี่ไปไหนมาทำไมกลับเย็นจังเลยตอนนี้พี่ซื้อเค้กมาทำไมหรอ พี่ไม่ได้ชอบกินของหวานนี่
Happy Birthday นะพัด
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะวันนี้มันเกิดหนูนี่นางั้นก็แสดงว่าเค้กก้อนเนี้ยพี่ซื้อมาให้หนูใช่ไหม งั้นหนูชิมเลยนะ อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พี่จะฉลองวันเกิดให้พัดแล้วนะ
นี่พี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ใครมา
อ้าวซีนมาได้ไงอ่ะ
ก็มาทำกับข้าวให้แฟนกินไงคะ
งั้นเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ
ค่ะ
อ๋อที่แท้ก็แฟนพี่นี่เองอ่ะ งั้นดีเลย ไหนๆอ่ะพี่ก็มีคนอยู่ด้วยแล้วเนาะ หนูจะได้ไปได้สักที เค้กก้อนนั้นอ่ะอร่อยมากเลยนะรู้ไหมไว้คราวหน้าถ้าพี่ไปเยี่ยมหนูอ่ะก็อย่าลืมซื้อไปฝากหนูล่ะ
พี่ว่า ไปนั่งพักที่โซฟาก่อนนะ
หนูก็นึกว่าพี่จะเห็นหนูซะอีก งั้นหนูไปแล้วนะ
หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนสิพี่ป๊อป
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
พี่ยังไม่ได้กิน
แต่ข้างในมันทรมาน
นี่เราผอมลงเหรอ
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยว แรงแม้จะหายใจ
พี่ไม่ได้ชอบกินของหวานนี่
เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตา
งั้นก็แสดงว่าเค้กก้อนเนี้ยพี่ซื้อมาให้หนูใช่ไหม
ย เพราะคนที่ปลูกเอาไว้มาทิ้ง
งั้นหนูชิมเลยนะ
คุณป๊อปคะ คุณป๊อปให้ดิฉันมาแกล้งแสดงละครไม่ใช่เหรอคะ แล้วนี่ เราแสดงให้ใครดูเหรอคะ
หนูกินเค้กสตรอเบอรี่ของพี่ไปแล้ว ชาติหน้าหนูต้องมาเจอพี่อีกนะ